Sensational ค่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่ 1,320 สวัสดีค่ะพบกับช่าง99bkk เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่เกม Juicy Fruits แนวค่าย Pragmatic Play บนเว็บไซต์ LSM99 ฝากเข้ามา800 บาทนะคะโอเคปรับไป 15 บาทแล้วกัน ไปจ้ะ เริ่มเลย เกมยอดฮิตนะฮะ โอ้โหขาดตัวเดียว วายมา ไหนเป็นเท่าไหร่225 บาท ไปจ้ะ จะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่า เรียบร้อยค่ะ ในที่สุด free spin ก็มานะจ๊ะ ไปจ้ะ6 free spin สวยโอ้โห4อันเลยอะ โอ้โห ใหญ่ สวยสิแบบนี้ ไหนค่ะ320 บาท40 สตางค์ไปกันต่อ โคตรดีอย่างเงี้ย Sensational ค่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่ 1,320 บาทบ้าไปแล้ว รอบสุดท้าย 1,792 บาทเข้า free spin มารอบเดียวสุดยอด9 free spin นะคะ โอ้โห 2,700 บวกไปเกือบ 2,000 เอาไปกันต่อ มาดูกันว่านี่เราไม่ได้ซื้อ free spin เลยนะคะเข้า free spin เองนะ สุดยอดเลยไหม โอ้ เมกะ477 บาทโอเควันนี้พอค่ะ มากระทุนแค่800บวกมา3,100นะเล่นแป๊บเดียวพอนะคะวันนี้กำไรก็ โอ้โหสุดยอดแล้วกำไรเท่าไหร่เนี่ย 2,000 2,300ไหม ประมาณนั้นเนี่ยกำไร 2,300 บาทกำไรเยอะมากๆนะคะกระทุนแค่800ทุนหลักร้อยมา นั่งปั่นให้เป็นหลักพันแป๊บเดียวเข้า free spin เข้า free spin หนึ่งรอบ เนาะเข้า free spin หนึ่งรอบแล้วก็มาได้วายตัวข้างนอกอีกนะคะคุ้มและนะกับเกม Juicy Fruit อยากเล่นเกมแล้วบวกแล้วมีรายได้เสริมแบบนี้นะคะก็ add ไลน์ได้เลยไลน์ @99bkk นะคะที่โชว์ที่หน้าจอนะหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะมีโปรโมชั่นดีๆรออยู่นะคะ แนะนำเว็บไซต์ LSM99bkk เลยเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆนะคะเล่นได้จริงแตกจริงถอนไวมากๆแล้วก็เป็นระบบ auto ด้วยทำทุกอย่างได้เองได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝากเงินถอนเงินนะคะสมัครสมาชิกนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะคะนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครสำหรับช่อง 99bkk เนาะเราจะมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ